เดี๋ยวคุณครูสัมภาษณ์ต่อคนสุดท้ายคาดว่าร้านส้มตำเนี่ยจะมีคนมาอุดหนุนเยอะไหมลูก โอ้โหบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ตำไม่ทันแล้วมือเป็นระวิงเลย หวานมันมันเค็มเค็มเอ๊ะ รสชาติหวานหวานมันมันเค็มเค็ม ราคาเท่าไหร่คะลูก10 บาท มีพิเศษไหมคะ พิเศษมีไหมคะ10 บาทแล้วมีราคาพิเศษไหม
5 บาท
อ๋อราคาพิเศษ15 บาทนะคะลูกอันนี้คือร้านยำยำของที่ป .5/2 ขอเสียงปรบมือร้านยำยำหน่อยค่ะ ไปเลยลูกจียกมือหน่อยทางโน้นลูกทางโน้นซุ้มสีโฆษณานิดหนึ่ง ราคาถ้วยละ5 บาท พิเศษมีไหมลูก เผื่อว่าทาน ไม่อิ่มอะไรเงี้ย
มีค่ะ10 บาท
อ๋อมี10 บาทนะคะ รสชาติเป็นยังไงชิมมั่งหรือยังแม่คะ
อร่อยค่ะ
โอ้โหเน้นความอร่อย และแล้วลักษณะบาร์บีคิวส่วนผสม ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ
มีหมู
หมูเสร็จแล้วมีอะไรเพิ่มอีก
มะเขือเทศ
มะเขือเทศอะไรคะ
พริก
พริก
สับปะรด
สับปะรดอะไรอีกไหมลูก
แล้วก็แครอท
โอ้โหแครอท น่ารักมากเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่ไม้เท่าไหร่คะ
5 บาทค่ะ
ไม้ 5 บาทถ้าขายไม่หมดเละหลังไหมล่ะคะ อะไรคะ
ขนมปังหน้าหมูหยอง
ขนมปังหน้าหมูหยองอ๋อมีหมูหยองมาเพิ่มแล้วมีอะไรอีกไหมเพิ่มเติม
มีน้ำส้ม
มีน้ำส้ม อะไรคะ น้ำส้มแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไม่มีแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือชั้น
ป.2
ชั้นป .2 อยู่บริเวณตรงไหนเอ่ยประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งป .2 อยู่ฟากโน้นนะลูกขนมปังกับน้ำส้มนะคะ
ค่ะ
ขนมครกอ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เองไหนๆลองบอกซิชิ้นส่วน
อร่อยแน่นอนค่ะ
ต้องให้พิธีกรชิมก่อนไหมการันตีไหมว่าอร่อย
ก็ดีนะคะ
เสร็จหรือยังเอ่ย
กำลังจะทำแล้วค่ะ
อ๋อส่วนผสมมีอะไรบ้างไหมลูก
ก็มีขนมครก
ขนมครก แล้วขายยังไงคะ ขายยังไงคะขนมครกเป็นถาดเป็นถ้วย เป็นยังไงลูก
ขายเป็น3 คู่ 5 บาทค่ะ
อ๋อ3 คู่ 5 บาท 4 คู่ 10ได้ไหมเนี่ย
ได้ค่
ใครจะเข้าตอบในนั้นเลยใช่ไหมคะ โอเคอันนี้ร้าน เอ๊ะ ให้ท่านประธานชิมดีไหมขนมครกไม่ลอยอ่ะคณะกรรมการอยู่ชิมก่อนไหม จะได้การันตีใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวหลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดเราจะเรียนเชิญท่านประธานเดินชมแต่ละซุ้มขอเสียงปรบมือให้กับขนม